ครับเดี๋ยววันนี้มาทดสอบนะครับ มาทดสอบตู้ซับเบสสิบนิ้ว bostwick นะครับ handmade ครับทำเองครับ วันนี้ผมตีใส่ แล้วก็ลองที่รถวิโก้นะครับห้องโดยสารของรถ รถกระบะวิโก้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ ใช้ front ใช้ front ตัว Pioneer นะครับ preamp จะเป็น Kenwood เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ เสียงมันดังเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า front Pioneer นะครับ preamp Kenwood นะครับบ้านๆเลยครับ preamp ไม่ไม่ได้เจ็ดบงเจ็ดแบนอะไรเขาเลย <laughs> ทีนี้มาดูตู้ นี่ ตู้ตัว bostwick นะครับ ลำโพง bostwick ตู้นี้ตีเองนะครับ ก็มีทีมงาน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ มี pot สองนิ้วนะครับ pot สองนิ้ว ตู้ bostwick ผมเปิดให้ฟังนะครับ สักครู่ ก็เปิดเพลงลูกทุ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูเอาเร่งประมาณสัก สามสิบก่อน นุ่มๆนะครับ
ห้ามฝนบ่ให้ตกจังใด ห้ามใจ
ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ
บ่ให้คิดฮอ
นุ่มลึกนะครับ
ด
ฟังไม่หนวกหูในรถ
ถึงบ่ได้กอดได้แค่พาใจ มาจอดความเหงา
เดี๋ยวรอขึ้นเพลงก่อนโอเคมาละ
เป็นแขกประจำที่น้องมองข้ามได้ชมเพียงเงา หลบมุมโต๊ะเดิมที่เก่า ให้ความปวดร้าวเข้าสิง บ่โทษผู้ใด อายตั้งใจมา เจ็บ บ่เพื่อบ่เสพเพราะใจ ยังโสดสิงสิง ส่งสายตาเงามาซ่อมเมืองเจ้าบ่เคยสูญขีคืนไหน มีเสียตบดิ่ง อายนั่งกลืนก้อนความอก คนบ่มีภัยได้มาอยู่ใกล้ ก็สุขใจนักเจ็บหลายยามถูกเธอทัก ว่าอายมา ถ้าผู้ใด บอกให้รักหักมาจากไผ พบเจ้าก็ถูกชะตา อย่าเฝ้ารำคาญเด้อลายามที่สายตาเที่ยว
ก็รัศมีประมาณ
กดไลค์
สิบเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ
บ่ได้ครอบครองแต่คิดทอดน้องจนเป็น
สิบเมตร เพราะว่ามันเป็นลำโพงฟังนุ่มๆในรถนะครับ
นิสัย โลกยังม
เสียงีไม่กระแทก
ผู้ชายแบบอายหากไป วันวันก็
เร่งแรงเสียงกลางก็แตกประมาณนี้ครับ ถ้าฟังประมาณ สองสาม เมตรนี่กำลังพอดีเลยครับ นั่งฟังข้างๆรถเนี่ย เข้าไปดูในรถ
ปากอายมันหนัก แต่ใจหักเบาคือบักนุ่น หมดโอกาสลงนับว่าโชคดีมีเจ้าให้หัก คนบ่มีภัยได้มาอยู่ใกล้ ก็สุขใจนักเจ็บหลายยามถูกเธอทักว่าอายมาถ้าผู้ใด บอกให้รับหักมาจากใคร พบเจ้าก็ถูกชะตา อย่าเฝ้ารำคาญเด้อลายามที่สายตาเที่ยวส่งกดไลค์ บ่ได้ครอบครองแต่คิดทอดน้องจนเป็นนิสัย โลกยังมีผู้ชายแบบอายหากไป วันวันก็พอ โลกยังมีผู้ชายแบบอายได้หาได้บ่พอ
อ่าครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตู้ซับดอกเดียวเนาะ power ก็แบบรุ่น รุ่นเก่านะครับ คลาส เอ บี มันมันก็ ไม่กินวัตต์ครับลำโพงตัวเนี้ย คลาส เอ บี เนี่ย สักห้าสิบวัตต์ก็น่าจะขับออกแล้วแหละห้าสิบวัตต์หกสิบวัตต์ร้อยวัตต์เนี่ยประมาณเนี้ยครับ คือมันไม่กินวัตต์ไงลำโพง โอเคนะครับ